สวัสดีครับตลาดงัวชมพู่บุตรร้อยเอ็ด ตลาดงัวชมพู่บุตรร้อยเอ็ดสิบสอง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องประจำวันที่หก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พบพ้อกับตลาดนัดโคกระบือ ก่อน ราคางัวชมราคางัว ละเอียดพี่น้อง ที่เป็นนัด นัดแรกของปีหกเจ็ด งัวก็มาละมาหลายคือเก่าพี่น้องงัวก็มาหลายคือเก่าติดตามติชมเด้อ งัวมาแต่เสลภูมิบ้านี่ หายไปไหนล่ะห้อยนี่ สวัสดีปีใหม่ครับ สองหมื่นพะนะสองหมื่นพอดีอ่ะ เราอยากได้สองหมื่น คุณฝนเห็ดตุ้ยยุยอยู่มันหนาวเนาะ สองหมื่นแม่สาวเนาะ แม่สาวเด้อนี่สองหมื่นต่อรองไปพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรหาโทรเข้ามาเด้อนี่ ราคางัวงามๆสองหมื่น หน้าเราก็ประมาณนี้ล่ะเอามาอีกตัวมานี่ ได้แม่ไป ได้แล้ว ได้ตัวหนึ่ง เอาเบอร์นี่นี่เบอร์นี่ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดหกเจ็ด เนี่ยก่อน หนึ่งเก้าห้าสี่งัวมาแต่เสลภูมิเด้ออ่าจะจอกจะส่งพี่บอกว่ากันไปเมียสาวสองหมื่นราคาอ่อนๆราคางาม งัวสาวหน่อยพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้องัวงัวงัวเราพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัว พี่นายพอเด้แน่ไป ว่าท่านใดวะนะ <laughs> อ่ะคอยมึงคอยแย่งกันไปพี่น้อง คนก็สิมาซื้อหลายอยู่เด้พี่น้องเพราะว่างัวมันไหนนี่ เป็นไงมานี่
โอ้ยคือพอเอ้ย
ตัวผู้ตัวเถกเอาตัวตัวผู้มาตัวนี้
ผมครับ แมนครับ
หลายไปเลยตัวผู้เนี่ย
อยากได้คู่นี้อยากได้เก้าเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดตัวละหมื่นกว่าตัวตัว
แมนตัวละหมื่นสองหมื่นสาม
หมื่นสาม หมื่นสองหมื่นสาม
ครับหมื่นสามห้าร้อยบอกกันได้บอกกันได้
หมื่นสามห้าร้อยต่อรองกันไป โอ้เลี้ยงจังหน่อยเอาไปขุนเนาะ
ครับแม่นเลี้ยงไม่ขุน
เลี้ยงไปขุนนี่ท่อกันดีพร้อม
ครับผม
แต่มันหนึ่งสีเออเข้าคู่กัน
ให้เขาคู่กัน
โอ
ดำดำกับแดงเขากันที่ดอก
้ แม่นอยู่ดำแดงเข้ากันดีหน้าก็คือกันพร้อมพี่น้องกันบ่คือจังได
ครับผม แม่แม่ครับพ่อเข้าใจครับ
เออหน้าตาคือกันอยู่พี่น้อง อืมสองหมื่นเจ็ดตัวละหมื่นกว่าเอาไปขุนเอาไปนี่เนาะ
คุณแม่คุณแม่
เลี้ยงจักหน่อยขุนขึ้นมาปุ๊บเพิ่น
หัวผู้เฒ่าเลี้ยงมันบ่มีหยา
เอ้อ อ๋องัวผู้เฒ่าเลี้ยงอีกต่างหาก เลี้ยงก็เลี้ยงตามกระเยิ่มเนาะผู้เฒ่าเนาะ
เสียกก็เสียกกันกัน
เสียกก็เสียกสั้นๆพะนะ
รักเดียวคำมับ
ผู้ใดสนใจเอาไปเด้อไปเฮ็ด ไปเที่ยวไปเที่ยวบุญพระเวทต่อไป <laughs> แม่นบ่
ได้ต้องการ
ไปสงกรานต์บุญพระเวทเนาะ
ครับเขาเดียวกับขุนก็ขึ้นนี่
งัว ขึ้นกันตัวเนาะเนี่ยเอาไปที่ละ
นี่เห็นผู้เฒ่าเรียกมันก็สี่หลายเนาะตัวละหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนึงเนาะโอ้หมื่นกว่าบาทโตไงนึง
ต่อรองกันได้
ถือก็หมูเนาะ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้เอาเบอร์ได้นี่เบอร์นี่
ศูนย์เก้าแปดครับผม
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามเก้าสี่เก้าครับ
สามเก้าสี่เก้าเอาโทรไปเด้อหาผู้ใดอยากได้เอาไปเที่ยวบุญพระเวทหรือเที่ยวบุญปีใหม่หรือเออปีใหม่ก็ผ่านไปแล้วเที่ยวสงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์หรือเที่ยวไปเฮ็ดบุญครอบครัวเนาะบุญหยังเนี่ยเลี้ยงบ่เกินสองเดือนก็ใหญ่ก็งามเด้อนี่
เลี้ยงเลี้ยงบ่เกินสองเดือนนี่คือแล้ว
อ่าผู้ใดสนใจโทรมาเด้องัวเอามาแต่ไสนี่
ดึง ละเอียดครับ
อ๋องัวเลยเท่านี้เนาะใกล้ๆนี่อ่ะ
ผมใกล้ๆ
ใกล้ๆเอามันๆพอให้จัดจอกจัดส่งพี่โทรบอกโทรว่ากันไปเป็นงัวเดินทางมันก็สิได้ขายของเพิ่นอยู่เอาบอกไปพี่น้อง การซื้อขายงัว ไม่หยังเขาแม่เฮ็ดหยังอ่ะ เอามาโตมานี่งัว ก็พอ
เอา เอามา
นี่บ่
มีสามตัวจ้ะ
หลายปานใดเนี่ยตัวนี้
สองหมื่นพันจ้ะ
เนี่ยสองหมื่นพันตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่ลูกคุณลูกมัน
อ๋อลูกสองหมื่นพัน พุ่นบ่
จ้ะตัวน้อย
อืมสองหมื่นพัน แม่นบ่แม่ลูกอ่ะ แม่ลูกสองหมื่นพัน
ๆแม่น
เอา ตัวละหมื่นกว่าซั่นบ่ หมื่นหมื่น หมื่นห้าร้อย <laughs> นี่ตัวละหมื่นห้าร้อย อันนี้หมื่นห้าร้อยนี่ลูกกับลูกตัวเมียพี่น้อง สองหมื่นพันนะ โอ้ราคาอ่อนๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามานี่พี่น้อง งัวอยู่ละเอียดเท่านี้ล่ะนี่ เราได้ลูกแค่ตัวละแม่นี่
ฮะ
ลูก
แรกลูกแรก
ลูกแรกอีกตั้งหากเฮ้ยอนาคตไปไกลเนาะพอเนาะ อนาคตไปไกลบักงามเลยลูกแรกอีกตั้งหากพะนะสองหมื่นพันพะนะ สองหมื่นพัน กันจังน้อยกับพ่อผสมนั่นตัวน่ะเครื่องแดงพี่น้องสองหมื่นพันแม่ลูก นี่เบอร์พ่อแม่ เบอร์ใด
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เก้าหก
เก้าหก
เก้าเก้าหก
เก้าเก้าหกเอาโทรเข้ามาเด้องัว สองหมื่น สองหมื่นพันพี่น้อง แม่ลูก สองหมื่นพันลูกตัวแรกอีกตั้งหาก สูงประมาณร้อยสามแก่ๆซีนอ่อนอยู่ประมาณพี่น้อง สองหมื่นพันต่อรองไป คนก็มาถามเราอยู่เด้พี่น้องว่าเป็นที่ใดกันบ่ เอาหรือสิเอาอยู่ดอกคิดว่ามันราคาบ่แพง ราคาอ่อนอ่ะ โทรบอกโทรว่ากันไป โทรเช็คโทรหากัน ราคางัวก็ถูกพี่น้องถูก ผู้เลี้ยงก็เป็นแต่เอาไปเลี้ยงแม่นจังไดก็บ่ขาดทุน เลี้ยงงัวอย่างกี่ไรมันก็ได้ขี่ใส่หน้า ขี่ไปใส่พุ่มใส่ต้นหมอกต้นไม้ไป แม่แม่มาหาซื้องัววะ
โอ้ยมาเบิ่งนั่นล่ะ
เป็นจังไดราคา
มันบ่ถือกบ่ถือกตามันก็เงินบ่พอ
อ๋อ อ๋อบ่ถือตาอันโตถือตาเงินบ่พอแม่นบ่ <laughs> อันโตงามๆเพิ่นว่าแพง <laughs> มันก็ธรรมดาของเพิ่นล่ะงัว บรรยากาศซื้อขายงัว อ่ะแม่นี่เปิดรับเลยครับแม่ไม่ นะครับ แม่ลูกอ่ะ สองหมื่นเก้าห้าร้อย โอ้นี่ราคางัวถูกพี่น้องแล้วลูกกี่ตัวละครับผมวะ ลูกแรกอีกตั้งหากเอ้ามัน โอ้ยนี่ลูกแปะทอแม่เลยตัวนี้ อืมใกล้ทอแม่แล้วอย่างน้อยก็ว่าผสมอีกต้นตัวเนาะ นี่พี่น้องมึงโหลดราคางัว สองหมื่นกว่า สองหมื่นกว่าลูกกับตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้แปะทอแม่แล้วอย่างน้อยก็ว่าได้ผสมไม่แล้ว สองหมื่น กว่าเนาะพี่น้องนี่ ราคามาลูกแรก แล้วชุดนี้เลย
อันนี้สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นหาแม่ลูกคือกันลูกตัวเมียอันนี้ลูกตัวเมีย
ลูกแรกคือกัน
ลูกแรกคือกันพะนะ เอาเบอร์แน่นี่เบอร์แน่
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดสาม
แปดหกสาม
สองสามครับ
แปดสองสาม
ครับแปดสองสาม
แปดสองสาม
สามศูนย์แปดสี่
สามศูนย์แปดสี่เอาโทรเข้ามาเด้อง้อมาใส่ครับ
ว่ากาฬสินธุ์ครับ
ง้อกาฬสินธุ์เนาะอ้าวผู้ใดสนใจถูกๆเนาะอันนี้สามหมื่นกว่าอันนี้สองหมื่นเจ็ดเนาะสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเห็นปะ
ตัวนั้นสองหมื่นเก้าห้าร้อย
อ๋อสองหมื่นเก้าห้าร้อยอันนี้
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าอ๋อเกินกันนิดนึงเกินกันที่ว่ามันเป็นลูกตัวเมียเนาะ
ครับนี่ลูกตัวเมีย
ลูกว่าแปะทอแม่แล้วพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อบรรยากาศซื้อขายงัวก็ตามนี้เนาะ บรรยากาศซื้อขายสวัสดีครับกับปอมชาแนล เป็นยังไงมื้อนี้ เป็นยังไง
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ อยู่ดีมีแห้งเด้อ ปังปัง <laughs> ปังปังคือเขาวานล่ะ บรรยากาศซื้อขายงัว ผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรหาเพิ่นเลย มักตัวใดก็เรียกเอาเนาะพอเนาะงัวหลายแม่นบ่ มาซื้อมาหาคันบ่มึงทางโทรศัพท์ก็มาหาอยู่นำสนามเพิ่นโลดคันบ่มีเวลาก็มึงทางโทรศัพท์ไปเนาะพอเนาะ อันนี้เปิดร้านเป็นไหนครับนี่ ฮะ เปิดร้านเป็น
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามห้าร้อย ผสมผสมยังไงล่ะ
สมแบบที่สามหนึ่ง
อ๋อผสมเคฟสามหนึ่งได้สี่เดือนแล้วพะนะ ขายลูกออกไปแล้ว โอ้แล้วได้ลูกจักตัวละครับนี่
สองครับ
สองตัวแล้วเด้อนี่สูงประมาณร้อย
สามสิบห้า
สามสิบห้าบวกเนาะลูกลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกตัวที่อันสองข้าท้อง
ลูกตัวสองค่าทองเนาะเอามาตัวมือนี่ครับ
เอาไปสี่ตัว
สี่ตัวได้แน่ไปมือนี่
ว่าเดี๋ยวขายจะตัว
ขายตัวเอาสิได้ขายอยู่ดอก มันมันอยู่ดอกเอาเบอร์มีเบอร์บ่ครับ มีเบอร์บ่ ขอเบอร์เนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเอาโทรเข้ามาเด้องูเอามาแต่ใสครับ
มาจากทางมือวดีครับ
อ๋อเมื่อยบดีดอยเอ็ดเนาะอ้าวแล้วเมื่อยบดีดอยเอ็ดอ้าวโทรเจกโทรหาโทรถามโทรหาเอาเด้องูมาเลย ร้อยเอ็ดเอามันมันพอยมันมันจัดจอกจัดส่งฟรีว่าว่ากันไปพี่น้อง การซื้อขายง่วงก็บ่ตายโตแล้วเพิ่นก็ห้องปอกห้องท่านไป ราคางามๆตัวผู้ตัวเมียก็มามึงเอา แม่นบ่แม่ห้อยเอาหวัดดีปีใหม่
ค่ะ
อยู่ดีมีแห้งสุขคนอยู่ดอกเนาะ
จ้า
นัดแรกของปีใหม่ของสนามร้อยเอ็ดเนาะ
แรกของปีใหม่
เอามาจากตัวมื้อนี้
มาสี่โต
เฮ้ยตัวใดเนี่ย
ขายไปแล้วตัวหนึ่งเหลือสาม
เหลือสามตัวนี้หลายไปเลยเนี่ย
ตัวนี้อยากได้เจ็ดพัน
เอ๊ะบ่ถึงหมื่นเจ็ดพัน งัวขาดน้ำเลี้ยงเนาะตัวนี้เด้
ตัวนี้แม่ลูกสามหมื่นกว่าสามหมื่นสาม
อันนี้สามหมื่นกว่าสามหมื่นสามต่อรองไปเนาะราคางัวตามนี้แหล้วพี่น้องงัวมาตะบันครับอันแม่ใหญ่เราลูกจักตัวนี่แม่
สามตัว
ลูกสามตัวเนาะนี่ตัวสามผสมไม่ไปหนาคือตัวสี่เนาะ เอาเบอร์นะนี่เบอร์ปะ
ศูนย์เก้าสามสามค่ะ
ศูนย์เก้าสามสาม
สี่เก้าสี่ศูนย์
สี่เก้าสี่ศูนย์
แปดหก
แปดหกเอาโทรมาเรื่องงัวบ้านคำอาจสามารถร้อยเอ็ดเอาโทรเช็คโทรหาโทรถามโทรบอกเออว่าเพิ่นไปพี่น้อง งัวเพิ่นเก่ามางัวเดินทางก็สิได้ขายของเราอยู่เด้ เพราะว่ามึงก็เดินทางกันมันยั่งก็โทรเช็คไปเลยราคางัว อีกแม่นึงเนาะแม่ลูกของแม่เพ่น แม่เพ่นมื้อนี้เอามาสองบ่แม่เพ่นตัวเมีย แม่สาว อันนี้ก็แม่สาวว่านี่ ตัวงามพี่น้องของแม่เพ่น แม่เพ่นเปิดร้านมันไหนแม่เพ่นนี่
นี่หกหมื่น
ตัวละคู่บ่ หกหมื่นตกสามหมื่นแม่นบ่ ตกตัวละสามหมื่นของแม่เพ่นหกหมื่น นี่แม่สาว สูงประมาณร้อยสี่ สี่แก่แก่ ร้อยสี่สิบห้าลงพี่น้องประมาณร้อยสี่สิบห้าลง ง้อแม่สาว มีงามๆของแม่เพ่นเอาแม่เพ่นเบอร์แน่นี่แม่เพ่น
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
แปดหกศูนย์เก้า
แปดหกศูนย์เก้าของแม่เพ่นบ้านขามอาจสามารถเราเห็นเอาโทรเช็คโทรถามเด้อแม่ยังลูกเป็นหยังเนี่ย
จ้าแม่สาวพอ
จัก จักบาทแม่สาวอ่ะ
แม่สาวอยากได้อันสิบแปด
หมื่นแปด
คู่หู
โอ้แม่สาวหมื่นแปด หมื่นแปดเด้อกินอาหารก็เป็นแล้วพะนะ
กินอาหารก็เป็นแล้ว
พูดแม่สาวโตงามๆเอามาโตมานี่
เอามาตัวเดียวเดี๋ยวพอ
ตัวเดียวเป็นแขนเนาะ หมื่นแปดพอถึงสองหมื่น
หมื่นแปด
โอ้ต่อเราไปต่อไปต่อมาเราก็ดีใจดีเราลดให้เด้อืออือ หมื่นสามเอาเบอร์ได้นี่ เบอร์โทรมีบ่
มีอยู่จ้าศูนย์แปดหก
เอาเบอร์ ศูนย์แปดหก
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
หกศูนย์ห้าสอง
หกศูนย์ห้าสองเอาโทรเข้ามาเรื่องว่ามาตะบานขามอาจสามารถละเอียดเนาะจะตอบจะส่งพี่โทรบอกโทรว่าโทรหากันไปเลย อ่ะมันมันไม่หอยมันมัน
พ่อ เจ้าคือมันสูงกว่าทำไม
ไม่ยังไง ได้ตัวแล้วได้ขายตัวแล้ว
โอ้ยขายสองตัว
เป็นอย่างจังโอ้ยขายสองตัวก็สิได้เงินหนึ่งตัวฮะ นี่บ่นี่บ่ อันนี้หลายไปในสีบักตาลนี่ ฮะ
เมื่อเก่า
หมื่นเก้าแม่สาวบ่
แม่สาว
โอ้หมื่นเก้าตัวใหญ่ๆงามสูงร้อยสี่สิบห้าถึงอยู่เด้เนาะ สี่สิบห้าลงพี่น้องแม่สาว พี่น้องแม่สาวผู้ใดสนใจงัวตัวนี้ สีบักตาลนี่โทรหาเราเลยเด้อนี่พี่น้อง งามๆพี่น้อง เดี๋ยวตัวเลี้ยตัวเดียวนี่วะ เดี๋ยวตัวเดียวนี่พะนะเอาเบอร์ได้นี่ เบอร์เนี้ย ศูนย์หกสี่ สี่หนึ่งสามห้า หนึ่งสามเก้า เห็นปะ อ๋อโทรเช็คโทรถามเพิ่นเด้อของแม่ห้อยมาตะบันคำ อาจสามารถร้อยเอ็ดอ๋อจูงไปไสละบัดนี้มันนุ่งมานั่งจ้ะ
ต่อเนื่องกันแหมมันจะยางแหม
เอาไปไสล่ะ
เอาไปเอาไปส่งมันก่อนบ่
อ๋อเรียบร้อยแล้ว โอ้พอหนูมีเงินเหรอตัวนี้โอ้ทอกันดีแท้นี่แต่ตัวผู้พี่น้องของพอหนูเมียสั่งเราขายเรียบร้อยแล้ว แม่นยังอ่ะ เออเป็นตะหนาวแท้ เออไปไปพอตันเนี่ย ไปไปเลยเนี่ย
เนี่ย
แม่น
สิบแปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยหมื่นไป
อันนั้นเศร้าสาม
อันนี้หมื่นสองหมื่นสาม สองหมื่นสามโอ้มันย้อนแสงเลย เอามาจากเบรกนะโอ้ย พอให้ตัน
บ่มาก็สิมาได้สิจ้อยบ่มา บ่ก็บ่หมด ใจจอยว่า
ร้านนี้ก็พอให้ตันนี่
สิบแปดห้าร้อย
หมื่นแปดพันห้าร้อยแม่นี่เลย
แล้วนั่นเศร้าสาม
นี่ข้าวสาม แยกลูกว่ะพ่อตันนี่ แยกลูกว่ะ นี่ข้าวสามพี่น้องก็ล่องไปห้องพ่อตัน เครื่องดำอยู่พี่น้องเครื่องดำอยู่สูงร้อย สี่สิบห้าบวกอยู่ สี่ห้าสิบเจ็ดถึง สี่ห้าสิบเจ็ดถึง อันนี้หมื่นกว่า หมื่นกว่า ก็พอให้ตัน เอาเบอร์พ่อให้ตันนะศูนย์แปด ศูนย์แปดสามบ่
ศูนย์แปด สามสามสาม
สามสามสาม
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่ศูนย์สามโทรเจ็ดโทรถามพอให้ตันเด้อ
ก็ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่พนักของพอตันอ่ะมันมันพอตัน บ่ที่ขอขอกินบ่ทีคือมันว่าเนี่ย โยกขอขอกินบ่ที <laughs> ไอ้ง้อเจ้าตัวไหนเลย
นี่นี่นี่ครับนี่นี่เล่นี่
นี่อ๋อไปไปไปมีพุ่นเนาะจับอยู่นี่
ผมจะพูดจำให้ครับผม
ไปพุ่นขายเลยไปพุ่น
อยู่
มื้อนี้ขอเป็นลูกน้องบ่ <laughs> เป็นกับพ่อเป็นนี่ดอกอืมของพ่อพุ่น ของพ่อมึงหันน่ะหมานบ่มื้อนี้พ่อ
บ่ครับ
เป็นหยังจังว่าบ่หมาน
มันบ่ทันได้ขาย
โอ้ยเดี๋ยวก็ได้ขายแล้วใจเย็นเด้อได้อยู่ได้อยู่ ของพ่อ อืม ได้กันอยู่พี่น้องได้กันอยู่ ซื้อกันอยู่ ขายนี่
เอามาขายจ้ะ
ให้ตัวใด
งัวเล่ซุมงัวเล่
โอ้ยน้ำโตนั่นบ่ น้ำโตนี่บ่ไอ้เท่ายังก่อนมึงหันไหม แสงตัวนี้เปิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อันนี้แม่ลูกว่ะ
จ้ะ
นี่แม่หนึ่งหลายปานใดแม่ลูก
โคมละสามหมื่นสอง
อันนี้สามหมื่นสองนี่บ่
สามโคมจ้ะ
อันนี้สามหมื่นสอง
ต่อกัน สามโคม
นี่อันนี้อันนี้แม่ลูกเนาะอันนี้แม่ลูกเนาะ
เนี่ยขาวอ่ะสอ้งหมื่นเก้า
โอ เฮ้ย
มีตัวน้ำตาลกับอีขาว
ต้นน้ำตาลก็อีตัวน้ำตาลก็อีขานี่ลูกมันบ่แล้วตัวนี้ลูกมันตัวไหนนี่ ตัวนี้ลูก
นี่เด้มันนำกัน
อ๋อตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวนั้นตัวนั้นรุ่นแม่เขา
ตัวนี้แม่ ตัวนี้สามหมื่นเลยนี่แม่
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองต่อร่องไปเราเอาตะเลมาขายอันนี้เลย
คือกันจ้ะราคาส่ำกัน
สามหมื่นสองอันนี้แม่ลูกตัวนี้เนาะ
จ้ะ
นี่สามหมื่นสอง สามหมื่นสองไอ้ มานี่ผู้สาวเราขายถึก ว้าวเราได้เนาะ สามหมื่นสองสุโตเนาะคมสามคมบ่ นี่สามคมผู้ใดสนใจก็โทรเช็คก็ถามเด้อผู้สาวเด้อพี่น้องผู้สาวขายงัว เออกันซื้อไปนี่เราไปเลี้ยงให้ก็ได้เด้พอท่านมีลูกมีเมียเนาะ
จ้า
สาวเออเนาะ นี่ เราเลี้ยงให้เอาเบอร์โทรนี่ครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
ศูนย์สองศูนย์หก
ศูนย์สองศูนย์หกอ่ะโทรเช็คตัวถามน้องแมวให้มาแล้วใส่ครับ
เอามาแต่ลำปาง
ฮะ
เอางัวมาแต่ลำปาง
งัวเจ้าเนี่ย
จ้า
งัวมาแต่ลำปางเอาเจ้าคือยังงัวเล่า
อันพอดีแหละอีพ่อเราเอาควายขึ้นไปส่งอยู่ลำปาง
โอ้ก็ได้เอางัวมานำแต่ว่าเจ้างัวมาแต่ลำปางภาคเหนืองัวภาคเหนือแต่ว่าเจ้าคนใส่ปะนี่
คน ร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ
น้องขำ
สุวรรณอำเภอสุวรรณ
อ๋อสุวรรณอ๋ออ๋อสุวรรณ นี่ผู้มึงในหยิบปุยปุยอยู่พุ่น <laughs> นั่นเมืองสวงมาอันนี้สุวรรณมึงกับว่าไกลกันได้ล่ะ เขตแดนติดกันอยู่ได้ล่ะนี่เอาผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามเด้อพ่อห้อย ของแม่ห้อยเรามาแต่สุวรรณเราขายตะเลพอเอาควายไปส่งลำปาง แต่ว่าได้งัวมาขายน้ำ ราคาก็ต่อรองเอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็ต่อรองเอา
อยากได้จั่งใดอยากได้จั่งใดก็โทรสั่งได้
เอาเดินสายบ่
จ้า
อ่าเดินสายอย่างไรในโทรไปเบอร์นี่แหละพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเว้าโทรว่าโทรเช็คโทรหาได้ งัวเรามื้อนี้เราเอามาตะเลมาเนาะราคาอ่อนพี่น้องต่อรองไปแต่ว่าอ่อนบ่อ่อนดอกอาจสิลดได้หลายกว่านี้เนาะไม่ห้อยเนาะอ่าโทรเช็คก็ถามเลยอาจจะจอกกระทรวงที่ว่าว่ากันไป
จ้า
บรรยากาศซื้อขายงัว ตลาดงัว บ่ทันเอาพะนะ สวัสดีครับพ่อให้ดำปีใหม่ สวัสดีปีใหม่พ่อให้ดำ เอาตัวผู้มาขายผมมานี่
แม่น
ร้านไม่ได้พ่อดำ
ห้องไว้ราคาหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันพะนะ
หลายคนก็เพิ่น
นั่น
เพิ่นว่ามันห้องหลายแล้วเขาขายบ่ได้บัดนี้
นั่น
มันเขาเจ้าเขามาเตือนเขาว่าเถือกเถือกเถือก
อืมอืมอืม
มันห้อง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 เจ้าฟ้าบัดนี้
บัดมามึงมันบ่แม่นน่ะแม่นบ่พ่อ ก็พองัวมาขายกบไหมได้เนี่ยไป
บ่ได้ขายหรอกครับบุญนั่งอยู่ซื่อ
นั่งอยู่สิมาเมืองมาเมืองห้อยเว้ากันเนาะ
คุยกัน
เอานี่พ่อดำ
คุย
เอาแต่ตัวผู้มาขายก็พ่อให้ดำ เอาแต่ตัวผู้มาขายมา
เอาแต่ตัวผู้มาขาย
เอาแต่ตัวผู้มาขายพะนะพ่อให้ดำ หมื่นกว่าบาทอ่อนๆเอาเบอร์โทรพ่อให้ดำหน่อย แหมมันนะโอ้ยยายมาบ่มื้อนี้ ยายไม่มา <laughs> บ่อยดำแล้วจำเบอร์โทรบ่ได้เอาว่าเป็นหยังพี่น้อง ก็จอดก็ส่งพี่บอกว่ากันไป วันในการซื้อขายงัวบ้านไอ้ร้อยเอ็ดก็ตามนี่แหละพี่น้อง มันแดดร้อนแล้วเจ้าเซาห่มได้แล้ว ห่มได้ห่มดีเจ้าโอ้ยไปหยังเดี๋ยวงัวเพิ่นมาเอาทำไม ฮะ เนี่ย เอาทำไมอย่าไปยืนโดน เสียร่างวัดเนาะเห็นปะมันเสียร่างวัดอย่าไปยืนโดน แปดพันหาต่อไป เพิ่นเดียวเท่าไหร่ นี่แปดพันหาไปนะ โอ้ยเอาไปแปดพันหาอย่าห่มโดนมันฮ้อน หลายเครื่องอยู่มันโหลดอัพโหลดอยู่นี่อยู่นี่อีกเครื่องนึง มันต้องไทยจังซี่มันต้องใส่หลายเครื่องว่าบางครั้งมันเครื่องมันฮ้อน มันเป็นมืออาชีพ <laughs> มันหน่อยกว่าตัวไปว่าอยู่อืมเอาแปดพันหาของพ่อป่ะ ขายคือเขาเอาขายไปขายไป นี่ เนี่ย
ไปไปไป
ขาดทุนพันหนึ่งแล้วนะ โอ้เล่าฝีมือเนาะอีพอฝีมือแต่เฮ็ดให้เราลุบหาเราหาพันหนึ่งมานะ
หนึ่งก็หักนี่ลงทุนนี่
เฮ้ยก็ยังเฮ็ดฝีมือแต่อ่าตัวฝีมือเนาะพอเนาะเฮ็ดให้เราลุบทุน
ว่าต่างประเทศผมจะบ่ซื้ออีก
เป็นหยัง โอ้ว่าต่างประเทศมันขาดทุนไปนะสิซื้องัวใส่ละบาทนี่ ว่าจะได้ขายเราเด้อบ่ได้ขายเออเอาว่าจะได้ขายเราเด้อบ่ได้ขายอีพอฝีมือเนาะเฮ็ดเราขาดทุนพันหนึ่งมานะ <laughs> เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อเอาพันหนึ่งก็เอารถเถอะเอา บรรยากาศซื้อขายงัวก็ตามนี่แหละพี่น้อง เอามาเมืองผู้แสผู้สาวขายงัวพี่น้อง นี่มีแต่ผู้สาวเด้ขายงัวอยู่นี่ อืมผู้สาว อืมผู้สาวเบิดเด้
ตัวนี้เนี่ยนี่
ฮะเอาหลายไปเลยนี่แม่นี่ หลายไปเลยครับ
ท้องจ้ะ
ท้องแล้ว
ท้องแปดเดือนประกันท้อง
ผสมยังไงครับ
ผสมกับไอ้นี่ยังล่ะ พริกแดง
โอ้พริกแดงโอ้สายหูเนาะเห็นปะ
ให้ลูกงาม
ให้ลูกงาม ได้ลูกกี่ตัวแล้วครับ
นี่ตัวที่สองในท้อง
โอ้ตัวสองนี่ท้องนี่ตัวใหญ่งามสูงร้อย
หกสิบบวก
หกสิบบวกเนาะเครื่องดำครบ
เชื่องพร้อม
เครื่องพร้อมง้อมาใส่ครับ
มาจากบ้านแค้นใหญ่จ้ะ
แค้นไงแค้นหัวล้าเนาะ
บ้านแค้นใหญ่ตำบลแค้นใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อบ้านแค้นร้อยเอ็ดนี่พี่น้องอ่าโอ้สูงพี่น้องสูงมาอยู่สูงสูงบ้องหันยืนสูงเนาะ
จะจับให้เบิ่ง
ตัวใหญ่ตัวงามพี่น้อง สีดำโอ้สูงกว่าเราได้พี่น้อง นี่เจ้าสูงหลายไปไหน
สูงร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอันนี้มันเกินเจ้าไปแล้วเนี่ยผม <laughs> เกินเราแล้วพี่น้องเอานี่เท่าไหร่ก็เปิดนี่
เปิดไว้สามหมื่น ส่งฟรีร้อยโลจ้า
สามหมื่นห้าส่งฟรีร้อยโลร้อยโล
ตำหนิประกันท้อง
ร้อยโลกะโอ้มันไกลสารคามหมดนี่
จ้า
ฮอดขอนแก่นบ่
หอดหอดหอด
ฮอดขอนแก่น
แม่กระส่ง
กันไปทางพี่ก็ฮอดโอ้ฮอดมุกดาอยู่เนาะฮอดมุกดาประกันตำหนิตั้งหังเอามาตัวมื้อนี่
ประกันตำหนิ เอามาสองโตจ้ะ
สองตัวได้แน่ไปมื้อนี่
บัว
เฮ้ยตัวได้ตัวสอง
คุณคุณเป็นวัวโค้งแยกลูก
อ๋อง้อโค้งแยกลูกเนาะอ่านี่เอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์หกสองเอาโทรเข้ามาเด้อง้อบ้านแค้นใหญ่ตำบลแค้นใหญ่จังหวัดร้อยเอ็ด
ล้อรุ่นอีกว่าโดน
อำเภอเมืองเนาะอ่ารอรุ่นอีกบ่โดนแปดเดือนผสมเรียบร้อยแล้วร้อยลูกแค่ตัวแล้วก็
ตัวที่สองในท้อง
อ๋อตัวสองในท้องนี่เนาะเออง้อสายหูพี่น้องผู้ใดสนใจสายหูก็โทรเช็คโทรหาโทรเข้ามาเด้อง้อง้อง้อเล่าพี่น้อง อ่ะมันมันแม่ห้อยเอ้ยมันมัน หน่อย อืมอืม มีแนวอยู่แนวกินในเด้อเพิ่นเนาะ <laughs> ขายได้บ่ยังมีแนวอยู่แนวกินนี่กินกวกๆเลย
ไปหมดสิย่างแล้ว
หลายปานใดแม่ห้อยเนี่ย
อยากได้เศร้าเก้าจ้าท้องหา
สองหมื่นเก้าต่อรองไป
ท้องหาเดือนจ้าใบหลอดครบ
ผสมยังไว้ ไว้หลอดครบผสมยังไว้
ผสมไหมยังเนี่ย
โอ้ไอ้พริกแดงบ่
บอจ้าแดงใบเล่
อ๋อแดงเบเล่นี่แดงเบเล่โอ้
จ้า หลอดครบจ้า
อ่าครบเด้อนี่ผู้ใดสนใจโทรมา
กำหนดคลอดยี่สิบเจ็ดเมษาค่ะ
กำลังก็ยี่สิบเจ็ดเมษาแล้วได้ดูแค่ตัวแล้วนี่
ตรวจท้องแล้ว
ได้ดูแค่ตัวแล้ว
ได้ลูกตัวหนึ่งจ้าสองในท้อง
ได้ลูกตัวหนึ่งสองในทองเนาะอ่าต่อรองไป
สูงร้อยสี่สิบ
ราคางัวอืม ลูกสองในทอง
จ้ามีใบมีหลอดจ้า
มีใบมีหลอดครบเท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้เศร้าเก้าจ้า
เศร้าเก้าเอาเบอร์แน่เศร้าเก้า
ต่อได้หมดมือ
ต่อได้เศร้าเก้าเบอร์แน่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสาม
เจ็ดสามหกหนึ่ง
เจ็ดสามหกหนึ่งเอาโทรเข้ามาเด้องงว่าเราอยู่ไสมาไสครับ
บ้านแค้นใหญ่ตำบลแค้นใหญ่จ้ะ
บ้านแค้นไงตำบลแค้นไงจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอำเภอเมืองเนาะโทรเจ็ดโทรหาโทรจัดโทรหยังไปเด้อเอางงงเล่าอ่ะ ว่ามีแต่ผู้สาวได้ยืนมีแต่ผู้งามโอ้ เนาะอ่ะมันมันพออ่ะคลิปแรกคลิปสอง นายห้อยร้อยเอ็ดมีแต่คนงามอ่ะคลิปสอง ตลาดงัวชมพู่บุตรร้อยเอ็ดก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อโอ้พอสมบังกับทายอยู่เนาะอ่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อสวัสดีครับ